ในบ่ายวันนี้นะคะเราจะมาอ่านและเรียนรู้ด้วยกันในพระธรรม2ซามูเอลบทที่ 14 ข้อ 25 ถึง 33 นะคะ
ทั่วอิสราเอลไม่มีชายใดรูปงามและรับคำชมเชยมากเท่ากับอับซาโลม ในตัวท่านตั้งแต่ฝ่าเท้าจนถึงกระหม่อมไม่มีตำหนิเลยเมื่อท่านตัดผมท่านเคยตัดผมสิ้นปีทุกปีเพราะผมหนักแล้วท่านก็ตัดเสียท่านก็ชั่งผมของท่านได้หนัก2 กิโลกรัมกว่าตามมาตราหลวงอับซาโลมมีบุตรชาย3 คนและบุตรีคนหนึ่งชื่อทามาเธอเป็นหญิงที่สวยงาม อับซาโลมประทับในกรุงเยรูซาเล็มได้2 ปีเต็มโดยไม่ได้เข้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระราชาแล้วอับซาโลมก็ส่งคนไปตามโยอาบจะใช้ให้เข้าไปเฝ้าพระราชาแต่โยอาบไม่ยอมมาหาท่านท่านก็ส่งคนไปครั้งที่สองแต่โยอาบก็ไม่ยอมมาเหมือนกันท่านจึงสั่งพวกมหาดเล็กของท่านว่าดูสินาของโยอาบอยู่ถัดนาของเราเขามีข้าวบาเล่ที่นั่นจงไปเอาไฟเผาเสียพวกมหาดเล็กของอับซาโลมก็ไปเอาไฟเผานาโยอาบก็ลุกขึ้นไปหาอับซาโลมที่วังของท่านถามท่านว่าทำไมพวกมหาดเล็กของท่านจึงเอาไฟเผานาของกระหม่อม อับซาโลมตอบโยอาบว่าดูเถิดเราส่งคนไปบอกท่านว่ามานี่เถิดเราจะส่งท่านไปหาพระราชาทูลว่าให้ข้าพระบาทมาจากเกชูทำไมข้าพระบาทอยู่ที่นั่นก็ดีกว่าบัดนี้ขอให้เราได้เข้าเฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระราชาถ้าเรามีความผิดก็ให้พระองค์ทรงประหารเราเสียโยอาบจึงเข้าเฝ้าพระราชาทูลพระองค์ให้ทรงทราบพระองค์ก็ทรงเรียกอับซาโลมท่านจึงเข้าไปเฝ้าพระราชาย่อตัวลงซบหน้าลงถึงดินเฉพาะพระพักตร์พระราชาพระราชาก็ทรงจูบอับซาโลม
ในบ่ายวันนี้นะคะข้าพเจ้าอยากจะให้หัวเรื่องว่าผู้เลี้ยงที่ดีจะสร้างคนที่ดีได้ จากเบื้องต้นนะคะในข้อ 25 26 27 เราจะได้เห็นว่า อับซาโลมนะคะเป็นที่โปรดปรานของชาว อิสราเอลแต่ว่าเขาไม่ได้เป็นที่โปรดปรานกับพระราชาซึ่งเป็นพ่อของเขาเลยอับซาโลมนะคะเป็นคนหน้าตาดีไม่มีที่ติอับซาโลมมีลูก3 คนซึ่งคนหนึ่งก็ให้ชื่อว่าทามาซึ่งเป็นชื่อของน้องสาว ที่นำมาตั้งชื่อให้กับลูกตัวเอง เธอถูกพรรณนาว่ามีรูปร่างที่งดงามและยังเป็นเครื่องเตือนใจของทุกคนถึงเหตุการณ์นี้ว่าในตอนที่อัม อัมโนนพี่ชายของตัวเองเนี่ยได้ฆ่าน้องสาวของตัวเองนะคะ อับซาโลมได้ไว้ผมยาวเหมือนอย่างนาสี ทำตามกฎศาสนาทุกอย่างแค่ภายนอก แต่ภายในนะคะเขาไม่ได้นับถือพระเจ้าเลย จะเห็นได้ว่าเขาไม่ได้กลับใจ ไม่ได้เสียใจกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไปเลย อับซาโลมนะคะมีนิสัยอิสระ มีความเจ้าเล่ห์ชอบวางแผน มีความคิดชั่วร้ายด้วยคือจัดการเรื่องต่างๆด้วยตัวของตัวเอง ตั้งแต่การฆ่าพี่ชายตัวเอง ในบทที่ 13 นะคะ เมื่อไม่มีใครห้ามเขา เมื่อไม่มีพี่ชาย ไม่มีพ่อห้ามเขานะคะ เขาก็เอาแต่ใจ อย่างการที่ ไปจุดไฟเผานาของโยอาบก็เช่นกัน ซึ่งในตอนนี้นะคะ เขาก็ทำไปเพื่อที่จะบีบให้โยอาบเนี่ยมาหาเขา เพื่อที่ว่าเขาจะ ให้โยอาบเนี่ยไปทูลให้กับพ่อของเขา เพื่อที่เขาจะได้เข้าไปหา ดาวิดซึ่งเป็นพ่อนะคะ เราจะเห็นได้ว่า ในข้อ 28 นะคะ อับซาโลมเนี่ยกลับมาประทับอยู่ที่เยรูซาเล็มได้2 ปีแล้ว แต่ว่าไม่เคย แม้สักครั้งเดียวที่จะกลับไปหาพ่อหรือกลับไปเข้าเฝ้าพระราชาเลย อับซาโลมนะคะอยากจะกลับไปหาพ่อ พี่น้องคะบางที ในความเป็นลูกของเราเนี่ยเราก็อยากได้รับความรักจากพ่อ หากว่าบางที พ่อของเราไม่เห็นเรามีตัวตนอยู่ในสายตาเราก็คิดน้อยใจใช่ไหมคะ ซึ่งอับซาโลมก็เป็นอย่างนั้นค่ะ อับซาโลม มีความคิดน้อยใจเหมือนกันที่เขากลับมา2 ปีแล้ว แต่ว่าพ่อของเขาไม่เคยเรียกเขาให้ไปหาเลย เขาก็มีความน้อยใจแล้วก็คิดว่าถ้าเป็นอย่างเนี้ยให้เรียกเขาให้กลับมาทำไมอะเรียกให้เขาอยู่กับปู่ของเขาดีกว่าไหมอย่างนี้ ถ้าเรามองในมุมมองในครอบครัวแล้วนะคะ ดาวิดเนี่ยซึ่งผู้เป็นพ่อ เราจะเห็นว่าเขาเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้การ เขาเป็นผู้นำชาวอิสราเอล เขาได้เป็นกษัตริย์ เขาเป็นคนที่เมื่อ สู้รบเขาก็พึ่งพาพระเจ้าแล้วก็ชนะโดยตลอด เขาทำได้ดีในเรื่องการเมือง การปกครองบ้านเมือง แต่ สำหรับการทำหน้าที่หัวหน้าครอบครัว เขากลับทำไม่ค่อยดีเลย การเป็น พ่อที่ดีนั้นจะต้องมีการสั่งสอนลูก แต่ว่าในที่นี้เราจะเห็นได้ว่าดาวิดไม่ค่อยใส่ใจลูกเลย ท่านทำหน้าที่พ่อไม่ค่อยดี ซึ่งความจริงแล้วถ้าการเป็นพ่อแม่คนจะต้องอบรมสั่งสอนลูกให้เดินในทางที่ดี อบรมให้ลูกนั้นมีนิสัยดี อบรมให้เขาทำในสิ่งที่ถูกต้อง สั่งสอนเขาให้เขานั้นเป็นคนที่จะเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต แต่ดาวิดไม่ได้ทำเช่นนั้น แทนที่จะอบรมสั่งสอน ว่ากล่าวตักเตือนที่อับซาโลมนั้นได้ทำสิ่งต่างๆที่ไม่ดีลงไป แต่สิ่งที่ดาวิดทำก็คือให้ อับซาโลมออกไปจากที่นั่น โดยอับซาโลมนะคะ เขาอาจจะเติบโตมา กับความเกลียดชังหรือความอิจฉา เพราะว่าการมีพี่น้อง การมี คน แบบว่าพ่อแม่ที่รักพี่น้องมากกว่าตนเองเนี่ย ก็ทำให้เขาเป็นคนที่นิสัยไม่ดี เอาแต่ใจได้ ดังนั้นนะคะ การที่จะมีเด็กที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีได้ จะต้องมีผู้ใหญ่ที่คอยอบรมสั่งสอน ให้การตักเตือน เรานะคะ ในฐานะที่เป็นผู้รับใช้พระเจ้า เราก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่จะให้ความสำคัญกับเด็ก ให้เห็น ว่าเด็กนั้นเป็นคนหนึ่งที่จะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคต แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่จะสอนคน รุ่นต่อๆไปที่จะเป็นเด็กที่ดีได้ ให้เราสอนเขาด้วยความรัก ไม่ใช่ด้วยการเกลียดชังหรือว่าบังคับเขา ให้เขาทำในสิ่งที่เขารัก แต่ว่าอยู่ในทางที่ถูกต้อง สอนเขาให้เขานั้นทำทุกอย่างด้วยความรัก ไม่ใช่ด้วยการใช้อารมณ์หรือสิ่งที่เขาอยากจะทำเองนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนอธิษฐานร่วมกันนะคะ